สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม MONGON ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม The Adventure in Thailand นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมสร้างเอง ก็เดี๋ยวกัน ไอปุ่มโดนประยุทธ์เตะออกนี่ก็คือออกจากเกมครับ โอเค เริ่มเกม คือผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะสร้างไม่ดีเท่าไหร่ ตัวนี้ชื่อข้าวต้มมัดครับ ตัวเอกของเรา ตอนนี้เราอยู่ในท้องแม่ ต้องฝ่าพวกผีอสุจิไปเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ก็คือเราอยู่ในท้องของแม่เราครับ แล้วมันก็จะมีผีอสุจิที่ไม่ได้ผสมพันธุ์กับรังไข่มาละ ผีอสุจิที่ไม่ได้ผสมพันธุ์ โห บวกมัน ไอ้ปุ่มที่ว่างเปล่านี่คือ skill นะครับ นี่ต่อยไม่ยั้ง อันนี้คือส่วน 15 นี่ก็คือค่า MP ที่เราต้องใช้ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ skill นะครับ สองไป ตัว เฮ้ย โอ้โหโดนตีลดไป6แต้ม บวกมัน ดึด เอามันตีเรา นี่ตายไป1เรียบร้อยครับ แล้วผมก็ใส่เอฟเฟกต์เสียงด้วยนะครับ เกมนี้ก็นี่ ฆ่าได้2ตัว EXP 10 บวกตังอีก 20 บาท โอเคครับ ออกไปทางนี้นี่หว่า ข้าวต้มมัดมาแล้วจ้า ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด สวัสดีพี่ชาย เฮ้ย เสียเวลาจริงๆเลย ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจสู้เราก็เลือกที่จะเพ่นได้ครับข้าวต้มมัดเตรียมทีนี้ ไปเลย ไปเลย รู้สึกว่าในกระเพาะแม่จะยาวมาเลยอะ รำคาญ ขี้เกียจสู้ละ เฮ้ย มันจะตีเราอยู่ได้ หนีไม่ทันหนีไม่ได้ เอาไหม หนีแล้ว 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 แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ออกจากท้องแม่เนี่ย เก่งเนาะ ข้าวต้มมัด ขนาดอยู่ในท้องแม่ยังสู้ได้แล้วอ่ะ สุดยอดเลย นายนี่ พวกนี้นั่นรำคาญจริงๆเลยเนี่ย ตามตื้ออยู่ได้ ศัตรูแล้วก็สร้างเองนี่หว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะหนีได้วะ อ้าว เฮ้ยบังอาจมากบวกมันเลย เจอ skill ต่อยไม่ยั้งตบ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  skill ต่อยไม่ยั้งนี้ก็จะเหมือนกับตีธรรมดานะครับ แต่ว่ามันจะสร้าง damage ถึง100 damage พร้อมกับตีทุกตัวใน ตีศัตรูทุกตัวพร้อมกันนะครับพูดง่ายๆ โจมตี ซึ่ง ตัวเอกเนี่ยครับ ก็จะมีตัวเดียว เปลี่ยนชื่อไม่ได้ แล้วก็มี สรุปว่า ตัวเอกผมสร้างมาแค่ตัวเดียวครับ สร้างหลายตัวเดี๋ยว ไม่รู้จะสร้างยังไง โอเคอีละไอ ตามตื้อจริงๆเลย นี่เอามันไปกิน ตบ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 เอามันไปกินซะ บวกมัน ตูมตายไปหนึ่ง มันยัง ไม่ นี่ตายไปซะนี่เดี้ยงเรียบร้อย ได้รับตังค์20 บาท ไปต่อเลยครับ รู้สึกว่าในท้องแม่นี่จะ ยาวมาก เมื่อไหร่จะคลอดสักทีวะ นี่ขนาดผมทำอย่างนี้ระยะทางมันจะยาวครับ รับรองว่าไม่หลงทาง ถ้าเกิดว่าตายอย่าง ถ้าตายตอนยังไม่ทันเกิดนี่ถือว่าโคตรอ่อนเลยครับ ต้องออกจากท้องแม่ให้ได้ก่อน ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเกมนี้ครับผมยังสร้างไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นผมก็เล่นส่วนหนึ่งไปก่อน ถ้าเกิดว่าสร้างเสร็จแล้วผมจะปล่อยลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยครับไม่เก็บตังค์ด้วย นี่คือแม่แล้วครับ ลูกฉันคลอดแล้วลูกจะต้องเป็นนักผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เหมือนแม่ให้ได้นะแม่ผจญภัยต่อไปไม่ไหวแล้วต้องนอนในคลินิกนี้ตลอดกาลโอ้แม่น่าสงสารมาก เมดของแม่ นายน้อยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะดิฉันจะดูแลคุณผู้หญิงเองบลาบลาอันนี้คือพ่อเราครับพ่อ เมื่อก่อนพ่อเคยผจญภัยเหมือนลูกนั่นแหละพ่อชื่อว่าไบรอัน คือไบรอันนี่ผมเอาตัวละครในเรื่องไบรอันผจญภัยมาสร้างเป็นพ่อของตัวนี้ครับพ่อของข้าวต้มมัด งั้นพ่อจะให้อาวุธลูกแล้วกันรับไปแล้วออกไปผจญภัยซะ โอเคครับเราได้อาวุธมากดปุ่ม ESC บนคีย์บอร์ดนะครับ นี่ ไอเทม นี่ครับกิ่งไม้กากาอันหนึ่งเมื่อสวมใส่แล้วจะทำให้โง่ขึ้น คือ กิ่งไม้เนี่ยครับมันทำ กิ่งไม้ที่ผมสร้างจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ปัญญาจะลดลง สังเกตดูดีนี่ครับพลังโจมตี20 17 21 23นี่เห็นไหมครับ ปัญญาลดลงไป10ช่างแม่งเพิ่มโจมตีก็พอครับ นี่คือทักษะ ก็คือ skill นะครับต่อยไม่ยั้ง นี่สถานะ สวมใส่กิ่งไม้ blah blah อันนี้คือปุ่ม save ครับ ไฟล์1นี่ เท่ากับเรา save แล้ว แล้วปุ่มนี้ก็คือด่าประยุทธ์ให้โดนเตะครับ พูดง่ายๆคือปุ่มออกจากเกมนั่นแหละครับ ไปหน้าจอเริ่มเกมโดนประยุทธ์เตะออกจะเล่นต่อเล่นต่อครับ โอเคเราได้รับอาวุธจากพ่อมาแล้วเขาชื่อไบรอัน ผมก็จะเดินสำรวจที่ผมสร้างไว้นะครับ ลุงแก่คนหนึ่ง คือลุงแก่ๆฉันคือลุงแก่ๆคนหนึ่งอายุ3 ล้านปีโคตรแก่เลยลุง อาหารที่ชอบคือม่าดิบกีฬาที่ชอบคือนอนงานอดิเรกที่ชอบคือคุ้ยถังขยะ วันๆลุงไม่ทำอะไรเลยอะ คือไอ้บ้านเนี่ยครับผมยังไม่ได้สร้างข้างในของบ้านก็เลย ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ โอเคเราจะเดินสำรวจ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรต่อแล้วครับสุดทางไปทางนี้แล้วกัน คือผมเพิ่งจะสร้างได้นิดเดียวเองครับไม่ถึงครึ่ง ก็รอดูผลงานนะครับแล้วตรงนี้คือป่า เฮ้ยตรงนี้ รู้สึกว่าต้นไม้หัวมันขาดเนี่ยเดี๋ยวต้องแก้ละ ทางนี้จะเป็นป่าครับ เดินไปเดินไป แล้วก็ติดทางตัน ไปต่อ ตอนนี้คือเราอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ผมสร้างคือจังหวัดชลบุรี ก็ตามชื่อเกม The Adventure in Thailand ผจญภัยในประเทศไทย ก็ ที่เลือกจังหวัดชลบุรีเพราะมันอยู่ติดทะเลนะครับ นี่คือทะเล ส่วนไอ้ตรงนี้ ก็คือเป็นเวทมนต์พิเศษครับ มันสามารถทำให้เราเดินบนน้ำได้โอ้โห โคตรเจ๋งเลยเดินบนน้ำได้เนี่ย ทางนี้ทางนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะสีชังในจังหวัดชลบุรี คือผมยังสร้างไม่เสร็จครับ ก็ มันก็มีเท่านี้แหละครับสร้างยังไม่ถึงไหนเลย ไว้ถ้าเกิดว่าผมสร้างเสร็จแล้วจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับก็จะแจกลิงก์โหลดเลย ก็ ในคลิปนี้ บ๊ายบาย